50,000 บาทแต่กาจกออกมาเตอสอนชัยกู้ครั้ง
สอดไส้ได้ไหน
พร้อมกับสร้อยคอทองคำจะมาติดประจำเอาจ้างซอน้องจา
พอละมันก็หาแฟนมันสอนไส้วะ
ย ไปวะ
นี่มาซอนะหนูเนี่ย
เอ๊ะแต่จะไม่ตั้งนะ ไอ้ชัยว่าชัยว่า
อู้นี่จะเอาของมันนะตีนี้เนี่ยเขาจะเอาหูขี้นะมาติดนะประจำเงินนะถึงบะมีสักปัน
เอ้ย เจ้า
คำก็ยังบะมีสักบาท
อ๋อ
ใส่วัดละพ่อแกนะตาบอดใครได้เมียหนึ่งก็นะมันอย่างมายาก เงินก็ตึงบะมีสักบาทมีกันแนวจัดหลัดเนี่ยชูจะเอาละบ่เอาเนี่ย
โอ้ โอ้ โอ้ไอ้อย่างยาวจ้าลาดไอ้ชัยวัฒน์
ฮะ
ไอ้หยัง
แข่ง
โอ้
อู้นี่จะเอาของมันนะติดนี่นะจะเอาหูขี้ละมาติดนะประจำนะ
เจ้า เอ๊ะ
เงินกระตึงบะมีสักตอง
เจ้า
ข้ามามีสักเต้าแกนเบี้ย
เจ้า
ไอ้ป่อแม่ไอ้โป่งไอ้ปอนนะมีกะลามสะกันเงาอย่างปองไม่เฮีย้
เอ ยข้าเจ้าดึงกัว
เอานี้บอกอันนี้แตนบอก
เปล่า
อันแลน้อง
มีกะลำสกันยาวอย่างป้องไม้เฮียจะเอาข้าเจ้าขอไปเฮียไปหาย
งาน
อายุบ่ได้เศร้าไปบ่มีเงินไทยไปมันสักบาท
มาเทกะ
อีลำเหลือข้าเจ้าก็บ่เอา
มาเอาก็มาเอาอ่ะเนาะ
ได้อายก็ได้ตุกได้ยากกันชัยวัฒน์บ่มีสตางค์สักบาทจัดหน้าน้องก็บ่เอา
ก็แล้วแต่เอาก็เอาก็มาเอาก็มาเอาไงมันจะเดือดร้อนแล้วนะแม่เนาะโอ้โห
บ่เอา
ไม่หมออีบ่ได้
ตึงบ่เอา
มาเอาก็มาเอากะ ชอคนเดียวเนาะเนาะ
เป็นป่อใจอกปอจะสามศอกล่นมาบอกว่ามีสตางค์ติดตัว ตะกี้จะมาถามเป็นผัวข้าเจ้าก็กลัวได้ตุกยากอยากกัน ป่อใจบ่ได้เต้าใบช้ำชาเยี่ยวบ่บินหน้าหาไอ้น้ำมาแหมซ้ำ
ก็แล้วแต่กันแล้วแต่เอาก็เอามาเอาก็มาเอาจะไม่เหรอ
เออ
มันจะเดือดร้อนเหรอ
ฮัลโหล
เอากระจ้างเตอะ
เจ้า
บ่เอากระจ้างเตอะกระสาวมี
ไหนสาวไหนสาวสาวมีไหนเจ้าไหนสาว โอ้ปุ้นแม่แสดงโอ้ตังปุ้นก็มีอาชาวัตตังปุ้น
ไหน
ปุ้น
เอากระจ้างเตอะฮ่าบ่เอากระจ้างเตอะกระสาวมีปะเลอะนะเปิ้ลก็ตึงต้องการ
ฮัลโหล
สู้นี้กับบาเจ้ยหากงาม
เจ้า
ขอเตอะขอจะไปมาเฮา
เล่าอีกอะ
เอาเตอะตึงบ่เป็นยังบากไอ้นวัดนะดำจากไอ้จะเป็นนะคนเล่างามก็บอกงามสู่บะตองนะมาเฮากันหน้าดำนะขาเศร้านะตึงบ่เอาหน่อยเลย
เจ้า โอ้ โอ้ยบ่เอากับเจ้าอย่างเดียวไปหาพ่อเลี้ยงยอนปุ่น
ได้ไงเอาไปเลย
เดี๋ยวไปหาพ่อเลี้ยงยอนก็ได้
งามก็จ้างโต๊ะ
เออ
บางงามก็จ้างโต๊ะสาวมีปะเลิกนะเปิ้ลก็ตึงนะเปิงใจ
เจ้า
อีนายเหอ
เอ้ ย
เกสรเหอ
เอ้ มันอย่างใหญ่ล้ำเลย
เมื่อบาดใจหางามหน้าหูห้อมห้อมอย่าขลำแดดฮอน
เฮ้ยแม่พอมันว่าเฮาเหรอเจ้า
ยิ้ม หน้ายังขลำแดดฮอน
เอากระจ้างเตอะบ่าเอากระจ้างเตอะบ่าวจ้างปีมีปะเลอะเขายังต้องการนายชัยวัฒน์ก็บ่ใจหางามนายชัยวัฒน์ก็บ่ใจหาหล่อ
มาเลยเอ๊ะมา เอ๊ะเมา
จ้างซอป้อใจล้านนามีนักหนารุ่นปีรุ่นป้อ
เอาเลยเนี่ยมาเอาอ่ะ
อีเขาก็บ่พ่อสู่บ่ใจหาหล่อหางาม
ปอดโทษไอ้เนี่ยแต่ว่า
บ่ใจงามเนี่ย
โอ้โหแต่ว่าไปปุ้นนะเขาห้อไปสอนรามกันเนอะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหชอบเขาไปแบบมาตู้เขาชอบ
นี่นะซอลาม
โอ้
โอ้
เนี่ย
เอากระจ้างเตอะบ่เอากระจ้างเตอะบ่าวจังปีมีปะเลอะเขายังต้องการนายชัยวัฒน์ก็บ่ใจหางามแม่นก็คนฟังพี่น้องแก่เท่านายชัยวัฒน์บ่ใจหางามหาดีแปลงหน้าแข้งยัง
เฮ้ย มางามกันมางามกัน
นายชัยวัฒน์บ่ใจหางามหาดีแปลงหน้าแข้งยัง
เอาดีๆเนาะเอาดีๆเนาะ ยัง เหมือนยังเหมือนยังดีๆ
นายชัยวัฒน์บ่ใจหางามหาดีแปลงหน้าแข้งยัง
บอกว่าสักเตือว่าคนเดียวบัก
นายชัยวัฒน์บ่ใจหางามหาดีแปลงหน้าแข้งยังฮีบ่ใส่แล้วเมื่อเจ้า
บอกยังยังยังมาช้าไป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  มาช้อแล้ว มาเมื่อ
ฮะ
มาช้าช้าความชอบคนเดียว
ก็บางทีตัวเอาหน้าปนไปเต้แถวคาลำแดนฮอตบอกว่ายังบอกโคตรตัวสักกำ
มาชอบคนเดียวเนี่ยอย่างเงี้ย คันได้ไปไหนไป
เฮ้อ เราจะไปไหนเจ้า
เอาเมือกอ่ะ
เฮ้อแล้วเมื่อแล้วข้าเจ้าจะซอตัวไผ่
โอ้ชอบได้ผักชอบด้วยชอบย่างปีอ่ะชอบย่างปีฮะ
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
ไม่ สูงหัวหลัง
ไปชัยวัฒน์
หนังนี่ก็ได้ ได้เหรอเนาะ
อันเหรอเดี๋ยวป้อเลี้ยงเส้นชมพูจะซอแต่ไหน
อ๋อเอาไปแล้วซอกันมั้ง อาจิมและน้องอ่ะ
เออแล้วน้องไปหาอีแม่ก็ได้
อ๋อป้าแหละป้าไหนกับป้าเจ้า
ไปหาอีแม่เปิ้นก็ได้
ชัยวัฒน์ตะกี้มันว่าเฮ้ยคิงอ่ะ มันว่าชัยวัฒน์หน้าบัดใจหาดีอ่ะ
แม่แลมาหาพ่อเลี้ยงตังเพ
มันว่าชัยวัฒน์หน้าบัดใจหาดีเป่งหน้ายุ่งหน้ายีอย่างหีนั่งขี้เมื่อเจ้าอ่ะ
มันไปมีได้ไหนหีน้องขี้ไปจ้อยได้
พ่อเลี้ยงตะกี้มันก็ว่าเฮาเนาะหน้าบาใจหาดีหางามอย่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
หน้าโอ้โหห้ำห้ำอย่าคาลำแดดฮอดอย่ามันก็ว่าเฮาอ่านมานี่ได้แหม100
โอ้ทำใจเถอะ
บาท200 บาท
อ๋อเนี่ยแม่เลี้ยจะไปให้น้อยหน้านะเราพ้นได้200แล้วนะ
เว้
เออ ต้องพูด 200 แล้วนะ
เจ้า
อา โจนแก้วครับ
ขอบคุณเจ้า อันนี้ป้อเลี้ยงหยังเจ้า
โอ้ ขอบคุณป้อเลี้ยงนะครับเนอะ
อ๋อ เปิ้นบ่บอกจื้อแต่ว่าฮะ
โอ้ โห
ขอบคุณเจ้า
เอา อ้ายก็ได้ละ อ้ายก็ได้ละเนอะ เกสรเหย โอ้ มันได้หลายใบวะแม่
ขอบคุณเจ้า
เขา มันได้หลายใบ ผมยังไม่ได้สักใบเลยน่ะ โอ้ ได้กั๋นเนี่ยนะ เบียร์ช้างเป็นเบียร์ตัวใหญ่ แชมป์โลกเบียร์ไทย เบียร์ไทยเหรียญทอง ขวัญใจน้องพ่อแม่พี่น้องเสียงร้องว่าร้องว่าอยากลองกินเบียร์
ขอบคุณเจ้า มาเพชรได้ 300 บาท
เดี๋ยวเนอะ แม่ผมมาแล้ว เดี๋ยวมาเนอะครับนะ
มาเพชรได้ 300 บาท
น้องเกสร น้องเกสร
โอ้ อันนี้อะหยัง
น้องเกสร ไอ้ยังไม่ได้จ้ะ เอาป้อเลี้ยงมาแจกป้อจ่าย
ได้แถวแคบงัวโตย
เอ้า แคบงัวเนี่ยครับ
กับแกล้ม
ฮะ โอ้
เออ ป้อจ่ายก็ตี้มายิงเลยว่ะ
เออ ครับ
หัน หัน ป้อโจ
หัน หัน
หัน หัน หัน เข้าใจ๋เลย
ขอบคุณครับ เข้าใจ๋เลย อันนี้ป้อเลี้ยงอย่างก่อครับ อ๋อ ป้อเลี้ยงมา เปิ้นบอกจื้อแหมหมอ ขอบคุณครับ ฮะ อ๋อ ฮู้แล้วครับผม ขอบคุณนักๆ นะครับเนอะ อันนี้อะครับ อันนี้แคบควายเนาะ โอ้ ไปควายชนะกันกะ โอ้
ขอบคุณเจ้า ขอบคุณนะ
เกสร เกสร เดี๋ยวมาหาแม่เลี้ยงกำนะ แม่เลี้ยงจะโจนแก้วด้วย ขอบคุณรางวัลเนอะนะครับ ป๋าด้านหลังนะครับ
ขอบคุณกับแกล้มด้วยนะเจ้า
โอ้ ซอแล้วก็จะไปพีดหัวก่อนเรื่องกะ น้อง เอา ขอบคุณนักๆ นะครับผม เอา ชนแก้วครับผม นะ เดี๋ยวจะซอกันต่อละ ครับ โอ้โห มาดึงม่วนกันเด่นๆ เนาะ นะ ครับผม ขอบคุณครับ เสียดายบ่บอกจื้อผมเนอะ อันนี้แม่เลี้ยงอย่างก่อ ฮะ อาเต้กะครับ <laughs> นะ โจนแก้ว โจนแก้วครับแม่เลี้ยง โจนแก้วหน่อย
อันนี้แม่เลี้ยงอย่างฮะ ขอบคุณเจ้า แม่เลี้ยง
ฮะ โอ้ แม่เลี้ยงเยอะแยะ
แม่เลี้ยงเยอะแยะอีก
โอ้ บ่ได้เนาะ
โอ้ย บ่บอกจื้อ
เอา เฮาซุ่มมาเนาะ แม่เลี้ยงเนาะ เฮาซุ่มมาเนาะ
ก็เดี๋ยวผัวจะด่าหมด
อ๋อ ปุ้น เกสร เกสร ปะตะปุ้น เอิ้นว่า อ๋อ เดี๋ยวผมขออนุญาตมาทำเพลงกำเดียวเนอะ โอ้ ก็เดี๋ยวขอจ้วยกั๋นจักตะวันกั๋นนี่ลงกันหมด
มันแสงต๋าดีแต๊
โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีด้านซ้าย
แม่เลี้ยง
ครับ ครับ เอา รวยๆ นะครับเนอะ ทุกท่านครับ
รวยๆ ก่อเจ้า รวยๆ ก่อ เอ๊ะแหละ
ครับ ฮะ
ฮัลโหล อายุเท่าไหร่แล้วเจ้า
เอาเนอะ ผมมาถึงตี้แล้วเนอะนะครับ ตั้งหลังครับ ตั้งหลังครับ อยู่ทางหน้าเนาะ
ได้เจ้า จบจากเสียงซอ เฮายังมีเพลงหื้ออยู่นะเจ้า ขอบคุณเจ้า
สวัสดีแม่หลวงครับ สวัสดีแม่หลวงครับ
แม่กิม
มาถึงตี้เนอะวันนี้นะครับ อ่ะ ชนแก้วหน่อยครับผม
ขอบคุณเจ้า อันนี้
ครับ ครับผม ขอบคุณครับ
อ๋อ
ขอบคุณแม่หลวงด้วยเนอะ เออ ใส่ว่าได้ 200 แล้วบอ
แม่เลี้ยงวันเดื แม่นแหละ
ชัยวัฒน์ครับ
อี่แม่บ่บอก เขาบอกเรียบร้อย แม่เลี้ยงกิมพันธ์
เอาเพลงเลยกะ
ขอบคุณเจ้า
ได้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะซออีกสักหน่อยนะ เอาไปเพลงเนาะ
แม่เลี้ยง
โอ้ เอาละเนอะ แม่หลวงใค่ฟังเพลงไงวะ
ขอบคุณเจ้า อ่ะ ได้เลย
ครับผม อันนี้ท่าน สจ. สวัสดีนะครับ แม่เลี้ยง สจ. นะครับผม โอ้โห แปลว่านั่งไก๋จ้างซอขนาดเนอะ มาเดี๋ยวนี้นะครับ
อันนี้แม่เลี้ยงอย่างเจ้า
ครับ
บอกจื้อ ขอบคุณนักๆ นะเจ้า
อ่ะ นอน นอน มาแล้ว มาแล้ว อ่ะ ก็เดี๋ยวขอเงี้ยวสตริงกันเนอะนะครับ เอาหื้อจ้างปี่พากย์เนาะ เอามันตึงๆ หน่อยนะครับเนาะ ได้ครับ ได้ครับ
สวัสดีเจ้าป้อเลี้ยง
ครับ ขอบคุณนักๆ นะครับผม
สวัสดีเจ้า
เอานี่นะ